เอ่อ อันนี้มันเป็นเป็นความคิดส่วนตัวนะไม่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 เอ่ยดีกว่านะคะนะ
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรชาแนลโอ้ย ช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะ
อืมขอบคุณนะคะที่วิเคราะห์จะรู้ค่ะขอบคุณนะคะคุณเอแต่อย่างน้อยๆนะคะเราก็อยากให้จับมือ
แม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ มาฟังคุณเอเชีย
อ่าจับมือร่วมกันไป
อ่า เล่านิทานด้วยกันนะคะ
จับมือกันไปนะคะ
มาฟังด้วยกัน
นะไม่ว่าอ่า
แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณเอเชียด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ทุกคนจะเข้ามาในลักษณะรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะจะเข้ามาเพื่อที่จะ
ไปดูต้นฉบับของ
อ่า มามาถ่ายทำนะมาถ่ายทำ
คุณเอเชียให้เยอะๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะเพื่อที่จะสร้างสมาชีพมีอาชีพมีรายได้นะอีกอีกฝั่งหนึ่งก็นะคะนะเขาเรียกว่าเป็นหัวน็อตอะนะเป็น เป็นสติปัญญานะ อาจจะแลกเปลี่ยนไม่ขัดไม่ใช้คำว่าแลกแลกเปลี่ยนเนี่ยค่ะแลกเปลี่ยนเราใช้สติปัญญาให้ให้ขับเคลื่อน ไปด้วยกัน อีกอีกฝั่งหนึ่งอาจจะนะสติปัญญาอาจจะไม่ทัดเทียมแต่ว่าอาศัยแรงนะคะอาศัยแรงเนาะเราเอาเอาทั้งสองหรือทั้งสามเนี่ยมาผสมผสานกันแล้วพัฒนาไปด้วยด้วยพัฒนาไปพร้อมๆกัน มันจะสมบูรณ์แบบนะคะแล้วมันจะลงตัว
สวัสดีนะคะ แม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะ
ถ้าต่างคนต่างรู้อวดรู้สู่รู้เออนะ
มาฟังคุณเอเชียเล่านิทานด้วยกันค่ะ
เออ รู้มากกว่าทำอย่างเงี้ยไปกันไม่รอดเห็นไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณเอเชีย
นะไอ้พวกที่มันเดินออกไปอ่ะเออนะได้ข่าวใช่ไหมคะว่าเนี่ยทำอย่างนั้นสิลุงทำอย่างนั้นสิลุงทำอย่างนี้สิป้า
ให้เยอะๆด้วยนะคะ แม่น้อยก็ขออนุญาตคุณเอเชียเด้อ เอาคลิปมาลงนิดๆหน่อยๆนะคะคุณเอเชีย
เห็นไหมคะ ยืนกอดอกถือกล้องถ่ายอย่างเดียว
ก็เพื่อนๆเอฟซีที่รัก
ไม่ได้ช่วยอะไรลุงป้าแต่ปากแม่พูดอยู่นั่นแหละนะทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณเอเชียให้เยอะๆนะคะขอบคุณนะคะ
เขาเอ่ยว่าสู้ลุงค่ะพี่น้องค่ะอืมสู้รู้นะคุณ บุญเรืองนะคะคุณบุญเรืองค่ะขอบคุณนะคะคุณตไปไม่ตรงไหนอืม อืม ความจริงคือที่เห็นภาพโอเคนะคะเขาเคยเป็นสะพานให้แม่ช่วยอืม จ้าแม่แพทย์ค่ะนะอ่าเอเชียก็เข้าใจแม่แพทย์นะนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็จะไม่เกิดความสำเร็จใช่ไหมคะคุณดาวค่ะคุณเยาวเรศค่ะนะคะนะพี่เอเชียถึงได้พูดตามลุงไงคะว่านะว่าทุกคนมีความสำคัญเหมือนกันหมดเมื่อก่อนเนี่ยพี่เอเชียก็พูดทุกๆไลฟ์เลยนะคะว่านะไม่ว่าจะ ยูทูบเบอร์ข้างในหรือยูทูบเบอร์ข้างนอกนะอยู่ ข้างนอกรอบนอกหรือข้างในก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งตัว เอฟ ซี ทุกๆคนก็มีความสำคัญกับลุงป้ามีความสำคัญกับยูทูบเบอร์ทุกๆท่านรวมทั้งพี่เอเชียด้วยพี่เอเชียพูดมาตลอดว่าทุกคนมีความสำคัญแตกต่างกันไปนอกจากว่าเออโอเคนะคนที่มีกำลังทรัพย์ก็อาจจะนะคะเป็นเป็นอ่า
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะ
เป็น สายพานนะคะสายพาน ท่อน้ำเลี้ยงนะ
มาฟังคุณเอเชียเล่านิทานให้เราฟังกันนะคะ
อืม แต่ถ้า เอฟซีน้อยๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราก็ไปชมคลิปนะไปดูโฆษณาให้ลุงป้า
เออแล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณเอเชียให้เยอะๆนะคะ
ทุกคนมีความสำคัญกันหมดเลยนะคะที่จะพูดมาตลอดว่าทุกคนมีความสำคัญ
ขอบคุณนะคะแม่น้อยก็ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ
ต่อจะให้นะมีข้อแตกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีข้อขัดแย้งกันบ้าง
ถ้ารักแม่น้อยก็ มาดูคลิปให้แม่น้อย
นะในกลุ่มคณะใน
เอออย่าข้ามโฆษณานะคะ
ในหมู่คณะ
ถ้ารักแม่น้อย
มันก็แค่เป็นข้อขัดแย้ง
ก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณเอเชีย
ของแค่ คนที่หนึ่งคนที่สองแค่นั้น
ให้เยอะๆนะคะ
แต่ไม่ได้ทั้งหมดเราไม่ได้ดึงทั้งหมดไงคะ
แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายปุ้นปุ้น
จริงไหมคะ นะคุณเสาริตา